สวัสดีครับวันนี้ เป็นวันโกนนะครับ ผู้พูดก็ ขอนอบน้อมคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วก็ ขอสวัสดีรายการธรรมตามหาใจวันนี้ ก็ได้พิจารณาเรื่อง หน้าแล้งเนี่ยนะครับนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็เรื่องของความแห้งแล้ง ต้นไม้นะครับผู้พูดได้ดูว่า ขณะนี้ ก็จะมี ใบเนี่ยร่วงโรยนะร่วงหล่นลงจากต้นนะครับ ก็น้อมถึงเสียงแว่วๆนะจาก ข้างๆพื้นที่บ้านสวนเรือนธรรมเราเนี่ยนะ ก็จะมีวัดอยู่ข้างๆไม่ไกลกันมาก ก็มีเสียงของเอ่อพระคุณเจ้าได้เทศน์ เรื่องความตายนะฮะ ผู้พูดก็เลยได้ ถือโอกาสพิจารณาสัจธรรมเรื่องของความจริงคือ ความไม่เที่ยงเกิดขึ้นจริงนะครับก็คือ ต้นไม้ก็มีการเปลี่ยนแปลงให้เราได้ดูนะครับ ได้ดู ตามความจริงคือ เอ่อเขาเรียกความไม่เที่ยงของต้นไม้นี่นะครับก็เปลี่ยนไป นะ ใบไม้ก็ร่วงหล่นลงฮะเหลือโครงสร้างซึ่ง เหมือนเหมือนเหมือนต้องการจะจะบอกให้รู้ว่า เอ่อเขาต้องเซฟร่างกายเอาไว้มากที่สุดอย่างนั้นแหละครับ มนุษย์เราก็มีภาวะแบบเดียวกันก็คือเรื่อง เอ่อประคองชีวิตนะครับให้ ทรงตัวหรือมี ชีวิตที่ ยาวนานที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้ส่วน ผู้พูดได้ดูสอง ภาวะด้วยกันวันนี้ก็คือเรื่องของ ธรรมชาติต้นไม้และก็ กิจกรรมงาน ผู้เสียชีวิต ที่ได้ยินเสียงว่าคุณเจ้าได้เทศนะครับ เทศเรื่องความไม่เที่ยงความจริงนี่แหละครับ เอ่อก็ทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราได้มีโอกาสได้ดูนะฮะของชีวิตเรา เอ่อก็ดีนะครับว่า ความเป็นจริงของการ ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องกำลังใจนะครับ ทำอย่างไรจะให้กำลังใจของเราเนี่ยเข้มแข็งสม่ำเสมอ เท่าเทียม จนเกิดความเป็นปกติได้นะครับ แต่ผู้พูดเองก็ก็ รู้สึกนะว่าควรที่จะ ฝึกฝนอบรมจิตใจกันนะฮะ เรื่องให้ยอมรับความจริงกันและก็มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิต อย่างพอเพียงได้นะอย่าง ปล่อยวางแล้วก็ ไม่ค้างค้างนะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะเพราะวันนี้ก็ได้ ได้มองดูธรรมชาติต่างๆแล้วก็ได้เห็นว่าเอามายกเปรียบเทียบกันนะ ตั้งแต่ยามเช้ามาถึงยามบ่ายเนี่ยนะ ก็เห็นกาลเวลาเนี่ยไม่เคยหยุด ก็เหมือนเรามนุษย์เราก็ไม่ได้หยุดไปนะไม่ได้หยุด เพื่อจะยับยั้งความสุขและความทุกข์ ให้มันคงที่ใช่ไหม ผู้พูดก็เลยมองต่อไปเรื่อยๆคิดไปเพลินๆนะครับ ต้นไม้เนี่ยใบก็ร่วงหล่นต่อหน้าต่อตาเราผู้เก็บกวาดก็เก็บไป นะก็เหมือนกับการประคองชีวิตอย่างไรให้มี กำลังทรงตัวที่สามารถจะหล่อเลี้ยง ชีวิตของตนได้นะให้ ให้ยืนหยัดต่อไปนะเป็นร่ม เป็นเงาเป็น กำลังให้กับสรรพสัตว์หรือ เพื่อนมนุษย์เราได้ เรียนรู้กันต่อๆไปนะครับ จากประสบการณ์ของผู้พูดเองเนี่ยไอ้ตัวที่ ถูกฝึกฝนประจำ เราตัวเราเองเนี่ยก็คือเรื่องของการ เห็นความทุกข์เห็นความเกี่ยวข้องกันเนี่ย เอ่อมันยึดครองยึดถือกันไม่ได้นะฮะแต่ที่ เราจะเก็บเกี่ยวและรักษากันไว้ได้เนี่ยนะครับ ก็คือความดีนะครับ ความดีให้กันนะแล้วก็มีอะไรที่มันสามารถที่จะ ประคับประคองนะแล้วก็ เกื้อกูลกันได้ก็จะ แอบ อุดหนุนดูแลกัน ขณะที่ มองดูอยู่กับธรรมชาตินะมีบ้านเรือนมีต้นหมากต้นหมากรากไม้เนี่ยนะ ก็จะดูชีวิตคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับธรรมชาตินะนกเอ่ย คนเอ่ยคนอยู่คนเป็นคนเจ็บคนป่วยแล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยนะ เออก็ได้ดูนะว่าขณะนี้ผู้ป่วยเนี่ยก็ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งที่เรา พอทราบนะฮะที่พอจะมักคุ้นกันก็แอบระลึกถึง เอ่อพรรคพวกกัลยาณมิตรกันต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเพราะเดี๋ยว กำลังใจตกหล่นกันมากขึ้นนะฮะก็ให้กำลังใจอยู่นะครับเพื่อนๆทาง กำแพงแสนก็ดีหรือทางยุ้งทลายก็ดีนะครับ อู่ทองก็ดีนั่นหลายๆส่วนที่เรารับทราบนะครับ มีกระทุ่มแบนแล้วก็มี เพราะนั้นเราจะเห็นว่า คนที่อยู่ในวาระเนี่ยนะ ก็มีความเขาเรียก ใช้ชีวิตกันตามขั้นตามตอนนะ เกิดขึ้นนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ถูกการแก่การเจ็บแล้วก็ที่สุดก็ต้องล้มหายตายจากกันนะ ทีนี้เรามาฝึกฝนสั่งสมกันเนี่ยก็เหตุเพราะว่า เป็นเรื่องต้องสร้างกำลังใจนั่นแหละครับ นะเราเป็นพุทธเนี่ยชาวพุทธบริษัทเรามีความเชื่อนะเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่อง คุณงามความดีแล้วก็เรื่องการ สั่งสมบุญกุศลกันอย่างไรนะฮะ ให้มีวิถีของชีวิต เข้มแข็ง เรื่องของกำลังใจนะครับ วันนี้เองเนี่ยผู้พูดก็ได้ระลึกนึกถึง เนื้อหาของกำลังใจหลายๆท่านนะฮะที่ ที่มีมีความ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะฮะ ในในในบ้านสวนเรือนธรรมเราก็จะมีกลุ่ม ที่มาพัก มาคุยกันอยู่ในพื้นที่ ตั้งแต่ยามเช้าเนี่ยก็มีเรื่องพูดจาและคุยกันนะจากประวัติศาสตร์ ต่างๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ก็มีนะครับ ถ้าเราเห็นว่าชีวิตคือความไม่เที่ยงนะหรือสัตว์โลกหรือต้นหมากรากไม้เนี่ย มันก็ไม่เที่ยงมันก็เปลี่ยนแปลงนะฮะ มันไม่คงที่ แต่สิ่งที่เราฝึกฝนอบรมตัวกันเรากันเองเนี่ยนะก็คือเรื่องของ อดทนให้ได้นะฮะให้อภัยให้เป็นนะครับ แล้วก็สร้างเมตตาให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะฮะ แล้วก็ส่งเสริม ปลูกฝังให้ เยาวชนที่เราสามารถ ฝึกอบรมหรือ สร้างให้เขาเกิดเป็นคนมีคุณภาพทาง ความตั้งมั่นความจิตใจที่มีความกตัญญู มีศีลธรรมเนี่ยผู้พูดว่าสำคัญมากนะครับ เราเราต้องมาน้อมกันว่า เราจะบอกกล่าวกันเนี่ย ก็คงจะบอกกล่าวของไกลๆตัวนี้ไม่ได้นะเขาก็จะบอกพูดคุยกัน ของรอบๆตัวเรานะครับ เ เลือกอย่างสามีภรรยา เราคุยกันได้เนี่ยแต่พอดีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพี่ๆบ้างแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราต้องเราต้องทำเราเนี่ยให้เป็นเยี่ยงอย่างยังไง กับการที่จะใช้วาจาบอกกล่าวท่านเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นคุณพี่บ้างคุณคุณป้าคุณลุงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรา เราต้องฝึกเรา ให้ให้ท่านเห็นเฉยๆนะครับ เราจะใช้วาจาบอกก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของต้อง ต้องต้องระมัดระวังเพราะว่าเราเป็นผู้น้อยนะ แต่เราก็ต้องเอ่อแสดงบทบาทของชีวิตเรานั่นแหละครับ ของการที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ต่างๆแสดงความมุ่งมั่นของการที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะฮะ นะทุกอย่างเป็นการงานนะฮะทุกเรื่องราวเป็นการงาน นะเช่น ผู้พูดเองเนี่ย พักบ้านพักของผู้พูดเองก็จะทำความสะอาดเองถูเอง จัดเก็บเองนะฮะ นะก็บางทีเนี่ยเราต้องมองว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเพื่อ เพื่อสร้างรูปแบบให้รู้ว่าความ หมั่นเพียรเนี่ยไม่ใช่ประกอบที่เราทำด้านเดียวนะครับ ต้องประกอบทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา ใช่ไหมฮะ เราเจอสิ่งของก็ดูแลเรื่องสิ่งของ เจอมนุษย์เราก็ดูแลมนุษย์นะฮะ ในการดูแลเนี่ยนะครับผู้พูดว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้อง ดูแลด้วยการเรียกว่าเบี่ยงเบนเหตุที่เป็นจริงนะฮะ สมมุติเราเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆอยู่ปกติเนี่ยนะ บังเอิญเนี่ยมีแขกมี พรรคพวกกันเนี่ยมาพบปะกันเนี่ย เราก็บอกเขาตรงๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับขอเชิญนั่งก่อนนะเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวยังติดอันนี้นิดนึงเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดนิดนึงให้มันจบแล้วก็เดี๋ยว เราก็เจรจาคุยกันอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะมีเรื่องที่เราไม่ต้องเกรงตัวด้วยนะครับ เกรงตัวเกรงผิดพลาดต่อการทำหน้าที่ปกตินะฮะ ไอ้เหล่านี้นะครับเป็นผู้พูดได้เอามาดูนะว่า ไอ้ที่เราใช้ชีวิตในบ้านสวนเรือนธรรมเราก็จะธรรมชาติฮะ มี นัก ศึกษาธรรมจะเป็นพระคุณเจ้าหรือจะเป็น พุทธบริษัทนะเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ตามเนี่ย เมื่อมามาเกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินการหนทางเดียวกันเนี่ย ก็จะไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องมาเก่งกันว่า รู้สึกเขินรู้สึกอายรู้สึกอะไร เราทำมีภารกิจก็ทำไปนะฮะหิวก็รับประทานอาหารหรือทำปรุงอาหารเอง ล้างถ้วยล้างชามเองอะไรเงี้ยนะครับหรือ อะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็มาคุยกันว่าไอ้นี่ขาดไอ้นี่มี ตรงนั้นควรจะแบ่งปันกันยังไงอะไรก็ต้องคุยกันทุกเรื่องราว ของชีวิตที่เราจะไม่ให้เกิดเว้น ว่างจากความเอาใจใส่กันนะครับ เนี่ยดูธรรมชาติต่างๆนะฮะมันจะเห็นว่าได้เกี่ยวข้องกัน เกี่ยวพันเกี่ยวข้องแล้วก็ ดำเนินอยู่นะเรียกว่าตั้งอยู่แล้วครับดำเนินอยู่ ระยะหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันก็เสื่อมโทรมแล้วก็ดับไปนะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสตอนเช้าเนี่ยก็เท้าไปถึงได้พูดคุยกัน กับน้องๆพี่ๆนะฮะที่ ท่านได้มาเอ่อพักผ่อนที่บ้านสวนเนี่ย คณะหนึ่งเราก็ได้คุยกันว่า บางครั้งเนี่ยความเห็นของคนเนี่ย ที่เรามักคุ้นเนี่ย เอ่อความเห็นเอ่อพูดจาเหมือนเข้าใจกันแล้วก็จริงแต่มันไม่เข้าใจถึง เอ่อคำพูดที่ได้ยิน กับจิตใจที่หวังดีนะหรือ หรือเอ่อ แปลกไปจากสิ่งที่คาดคิดใช่ไหมครับ ได้พูดกันว่าท่านเล่าสู่พื้นที่ท่านอยู่ แล้วก็ได้คุยว่าแรงกระทบแรงปะทะซึ่ง ซึ่งหาสาเหตุไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทุกที่ก็มีหมดนะครับ โลกนี้ประกอบไปด้วยความเห็นไม่ตรงกันก็เป็นปกตินะครับ แต่โลกนี้ก็จะจัดสรรเองเหมือนกันว่า ว่าความคิดเห็นเนี่ยถ้าไปในทางเดียวกันเนี่ยก็จะสอดคล้องกัน สร้างสรรค์ไปด้วยกันได้นะฮะ จะเป็นฝ่ายมิจฉาสัมมาก็ตามนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติหมดแล้วครับ ทีนี้คนเราเนี่ยถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการปรุงแต่งมากมายนะครับ เอ่อผู้พูดก็เลยมองดูว่าจึงจำเป็นมากนะฮะที่ต้องมาฝึกกำลังใจนะฮะ ให้นิ่งเป็นก่อนนะฮะ นิ่งเป็น พิจารณาเป็นนะฮะแล้วก็ แล้วก็ รับฟังเขาได้นะฮะ อดทนได้แล้วก็ ให้อภัยได้แล้วก็ไต่ตรองด้วยเหตุผล ด้วยเนื้อหาสาระ แล้วก็ค่อยหาวิธีการ ทางความคิดอ่านในการที่จะประคับประคอง ไม่ให้ทะลุทะลวงไปสู่การผิดศีลกันก็คือการทำร้ายกันแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้หลักทุกอย่างเนี่ยผู้พูดจะพูดเสมอนะครับว่า หลักของศีลเนี่ยนะจึงจำเป็นต้องเอามาประคอง และมีการฝึกระลึกให้รู้จักการประคองศีล นะฮะเมื่อความเห็นต่างกันก็มีปัญหากันได้เพราะว่า ก็เกิดเรียกเกิดโทสะใส่กันเกิดความริษยากันได้เกิดความ ยินดีกันได้มันควบคู่กันนะครับ ผู้พูดเองเนี่ยก็ได้คุยกันตอนเช้าเนี่ยนะดื่มกาแฟกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันคนนั้นทำอาหารคนนี้ ปิ้งขนมปังหรืออะไรหรือแจก ผลไม้รากไม้กันแล้วก็มีการขอตัวกันไป พักผ่อนตามจุดต่างๆแล้วก็ไปพูดคุยกันตามแหล่ง ผ่อนคลายผู้พูดเองก็ได้เดินทางขึ้น หอชมวิวเนี่ยนะของผู้พูดเองที่สร้างไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีกำลังที่จะผลักดันรีบเร่งให้มันเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ได้ใช้กิจการนี้ได้นะครับ ก็เป็นที่ผ่อนคลายด้วยแล้วก็เป็นรับอากาศดีๆซึ่งมันเย็นๆแล้วก็ ให้ดูธรรมชาติที่มันไม่เที่ยง เห็นเนินเขาซึ่งก็เสื่อมโทรมลง จากหน้าแล้งนะฮะ ต้นไม้เริ่มใบแห้งร่วงโรยลงนะฮะ แล้วก็จะเห็นสีออก แดงๆบ้างแล้วนะครับ เห็นน้ำก็นิ่งน้ำในคลองหน้าหน้าหน้าสวนเรือนธรรมเนี่ยก็จะนิ่งๆระดับไม่เคลื่อนไหวเท่าไหร่นะฮะแต่ก็มีปริมาณ พอสมควรอยู่นะครับ ก็ได้ดูหลายๆส่วนด้วยกัน เห็นนกร้องกันนะกระรอกวิ่งผ่านหน้าผ่านตา นะฮะ ต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะมีนกพิราบบ้างนกอะไรหนูอะไรเงี้ยนะ มันก็มีเรื่องให้เราได้เห็นสิ่งธรรมชาติตอนเช้าๆลมเย็นๆนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่เขาก็ได้พูดคุยกับ ผู้พูดเนี่ย มันก็ ยังบอกกันว่าชีวิตคนเนี่ย มันจะต้องน้อมเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของการกระทำภารกิจพอเพียง คุณพี่เขาก็แนะนำให้ผมนะครับว่า ก็คุยกันนะครับ จะว่าแนะนำก็ <coughs> ก็ด้วยแหละ <coughs> ก็คุยกันนะครับ ว่าเราจะทำอะไรที่พอเพียงกัน ตามภาษาผู้ สูงสูงวัยแล้วเนี่ยนะ ก็บอกว่าการที่เราจะทำอาหารเนี่ยบริโภคกันเอง นี่นะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็มี ตอนนี้ก็เรื่องข้าวอะครับ ข้าวข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวที่ ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมกันเนี่ยนะ ก็ก็ได้พูดคุยกันว่าเราจะทำการยังไงกันดี ที่มันเกิด เอ่อเรียกว่าเหมือนอดีตสมัยเก่าๆ ซึ่งเราใช้ เขาเรียกยุ้งข้าวเนี่ย พร้อมข้าวเนี่ย เอามาเก็บข้าวกันนะฮะ เก็บข้าวเปลือกกัน แล้วก็ เอ่อแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาสี สีโดยใช้เขาเรียก ไอ้เครื่องเครื่องเรียกโม่เล็กๆ โม่ที่เอาสีข้าวเปลือกเขาบอกเล่าให้ฟังเมื่อเช้าผมเองก็ไม่ทัน ทันมั้งแต่ไม่ไม่เจอนะ ทันแต่ไม่ไม่ไม่เห็น แต่พวกเขาได้เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนตอนสมัยเด็กๆเขาจะใช้ โม่เนี่ย โม่ให้คนคนโยกฮะ โยกไปโยกมาอะไรกันเนี่ย แล้วก็บอกว่า แล้วก็เอามาเอาเอามา ขัดเปลือกออกนะ คัดเปลือกออก แล้วก็ แล้วก็เอามาใช้หุงต้มกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีประวัติศาสตร์ที่เราได้ฟัง รุ่นพี่เขาคุยให้ฟังเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะ เนี่ยครับที่มันโลกมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ยังเห็นความสำคัญของ ของการเอ่อเรียกเลี้ยงชีพ โดยที่เราใช้ความพอเพียงเนี่ยเอามาประกอบอาชีพ ประจำวันกัน ยามผู้ สูงวัยกันแล้วเนี่ย คือสร้างสังคมสร้างกิจกรรมนั่นแหละครับ ก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนั้นแหละ แต่ว่ารุ่นใหม่สมัยนี้มี เครื่องสีข้าวขนาดเล็กๆเนี่ย เราเอามา เอามาติดตั้งไว้แล้วเราก็ค่อยๆ เอ่อ คนสูงอายุก็มาทำกิจกรรมเหล่านี้ สีธรรมชาติ แล้วก็เอาข้าวไปผึ่งแดดกัน แล้วก็เก็บเกี่ยว ข้าวกันมา แล้วก็เอามาใส่ไว้ในภาชนะ นะ แล้วก็เอามาหุงต้มแบ่งปันกันนะ นั้นเราได้ฟังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ของเอ่อแนวทางการสร้างกิจกรรมผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นไม่เหงา ไม่เบื่อหน่าย เนี่ยทำให้ลูกหลานหรือสังคมต่างๆได้มาศึกษาเล่าเรียน แนวทางแบบ คนสูงอายุอย่างเราๆก็ดีครับได้มีเรื่องพูดคุยกันยามเช้าๆนะยามเย็นๆได้ดูธรรมชาติแล้วก็ดูการถ่ายถอนจิตใจกัน คืออะไรก็ตามเนี่ยนะเห็นความจริงความไม่เที่ยงต่างๆเนี่ยเราก็ต้อง เอ่อ มองว่าอะไรที่เกิดประโยชน์นะครับ เกิดประโยชน์เป็นอนุสรณ์ชีวิต ใช่ไหมเราก็จึงได้หยิบ พูดคุยกันเนี่ยให้มันเกิดแนวทางของอนุสรณ์ชีวิตที่เราได้เกิดมามีชีวิต นะทดแทนสังคม ให้เกียรติประวัติให้ลูกหลานเราได้ ได้หยิบนะได้มาน้อมมองหรือได้ยินได้ฟังหรือ เอ่อมีเห็นรูปแบบที่ ที่ได้เกิดขึ้นเป็นอนุสรณ์นะครับ อย่างผู้พูดเดี๋ยวพูดบ่อยช่วงนี้เรื่อง อาหารที่ เรามาจัดทำกันเองเนี่ยเครื่องครัวก็ดีนะฮะ แล้วก็ ข้าว นะซึ่งเป็นปัจจัยหลักของ คนไทยเนี่ย เราพยายามจะมาผลิตหรือเอามาแปลงแปลแปรรูปเองนะครับ ให้มีความพอเพียงกันในบ้านในเรือนเรานะฮะ ผู้พูดว่าควรจะ นำเสนอเหมือนกันในในในกลุ่มในหมู่บ้านเราเนี่ยให้ ให้มีการ เอ่อเก็บข้าวเอาไว้ เอ่อไว้ทำเป็นอาหารหลักของบ้านเรือนนะครับ ก็จะทำให้เราลูกหลานจะได้สืบทอดวิธีการทำเกษตร รักษานะฮะ ผู้พูดว่ามันมันมันทำสามารถทำได้นะ <coughs> แล้วก็ซื้อ ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์มาเนี่ยในการที่จะมาสี ซื้อถุงพลาสติกมาใส่อะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ให้เกิดความพอดีนั่นเอง เนี่ย ขณะนี้เวลาบ่ายๆอย่างเงี้ยนะ ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยต่อวันเนี่ยก็ต้องรับประทานอาหารเป็นหลักนะแล้วก็พักผ่อน แล้วก็มีอะไรแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เติมกำลังใจกัน ให้รู้ทุกวี่ทุกวันนะครับว่า ชีวิตคนเนี่ยไม่เที่ยงนะมันยึดไม่ได้จริงนะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งามผิดศีลธรรมเบียดเบียนกันนะ นี่แหละครับวิธีการเขาเรียกระวังตัวนะไม่ให้เกิดการเบียดเบียนเนื่องจาก คนเรารู้ความไม่เที่ยงความยึดไม่ได้เหล่านี้แหละครับ ก็จะทำให้เกิดแล้วระวังตัวว่าจะไม่ทำอะไรที่มันประมาทนะฮะ ใช่ไหมครับ เมื่อไปประมาทก็ทำให้เราเนี่ยครองชีวิตอย่างมีศีลธรรมได้นะฮะ นะ เป็นเรื่องที่เราควร อย่างยิ่งนะ อย่างที่เราจะ ประคับประคองกันนะให้มันเกิด วิถีชีวิต ใหม่ซึ่งย้อนไปสู่ยุคเก่านะฮะ เนี่ยเราดูชีวิตเราเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เป็นผู้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ แต่ส่วนที่เราจะเป็นเขาเรียกสูงวัยแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่ส่งมอบให้รุ่นหลังไงใช่ไหมครับ จากเดิมผู้รับ ช่วงกลางดำเนินช่วงปลายก็ดำเนินสู่การเป็นผู้ให้ให้ ให้เพื่อเราถ่ายทอดสิ่งที่เป็นคุณงามความดี สิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เป็นอนุสรณ์ของชีวิตเราเนี่ย ให้ลูกหลานให้สังคมได้เห็นว่าชีวิตคนเนี่ย มีประโยชน์และมีคุณค่าเนี่ย ก็ต้องมีการฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนหน้าที่ภายนอกนะครับแล้วก็หน้าที่ภายใน นะภายนอกก็หมายถึงกิจการหรือการงานที่เราต้องเคลื่อนไหวร่างกาย ทำงานภายนอกนะฮะ ส่วนภายในก็คือเรื่องกำลังใจหรือจิตใจของเราเนี่ย ให้สู่การพัฒนาเป็นแบบอย่าง ตัวอย่างให้ลูกให้หลานเนี่ย ได้รู้ว่าถึงเวลาก็ต้องมีการจากไปให้เขาเอ่อเข้มแข็งกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็ต้องจากไปนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคุ้นเคยแล้วก็พยายาม สร้าง หนทางให้แต่ละคนนั้นเข้าใจความจริง และน้อมเข้าไปหาจิตใจให้ถึง นะสู่การปล่อยวางนะ ละการยึดมั่นถือมั่นให้ได้หรือเบาบางลงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรายึดมั่นนะหรือละการยึดมั่นให้เบาบางลงนี้ ไม่ใช่หมายถึงเราไม่ทำอะไรนะ เราต้องประกอบการกระทำตามนะเรื่อง รักษาศีลระลึกให้เป็นนะฮะแล้วก็ การพบปะพูดจากันในแวดวงสังคมต่างๆเนี่ยของใกล้ๆตัวเราเนี่ย มันจะมีแรงกระทบทางใจเสมอเพราะฉะนั้นผู้พูดจึงได้กล่าวบ่อยๆนะครับว่า ให้แรงกระทบเนี่ยมีคุณอย่างยิ่งนะครับ ถ้าจะเห็นว่าเราถ่ายถอนได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็เกิดจากแรงกระทบที่เกี่ยวข้องกันนะ เนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะมีพวกเอ่ออะไรนะ เอ่อเขาเรียกโทรศัพท์หรืออะไร ที โอ ที เนี่ยเขาก็จะมาดู Wi-Fi ให้ที่บ้านสวนเรือนธรรมเรา แล้วก็ขับรถเข้ามาเช็คพื้นที่ตรวจสอบให้นะฮะว่า ใช้ Wi-Fi นี่ยังไงระยะเท่าไหร่อะไรเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจาก จากน้องๆเขาติดต่อกันมาเราก็ นะคุณสุเมธเขาก็ก็สะดวกดีนะฮะติดอะไรจะมีอะไรได้นะครับ นี่นะครับการเอาใจใส่ดูแลกันมันเป็นเรื่องที่ ที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนี่แหละครับ ความคุ้นเคยความเกี่ยวข้องความเอาใจใส่ เรียนรู้กันและกันเกิดขึ้นโดย ไปโดยที่ไม่รู้ตัว แต่มันน้อมนำไง หลักเกณฑ์เดียวกันคือศีลธรรมนะครับ พอเราพอใจเราเปิด รับนะเรื่องราวแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ความทุกข์เกิดขึ้นนะ ร่างกายเกิดขึ้น ทุกข์มีสองส่วน นะส่วนที่เป็นโลกและก็ส่วนที่เป็นธรรม นะทุกทุกทางโลกเนี่ยก็เราก็เห็นกันอยู่ว่า เราก็ต้องการให้สบายกายใช่ไหมและให้สบายใจใช่ไหมทุกทางโลก ทุกทางธรรมเขาบอกเกิดขึ้นไม่เที่ยงยึดไม่ได้ เกิดแก่เจ็บตายนะวัฏฏะใช่ไหม นี่ไงที่จะออกเรียกว่าทุกข์มีสองส่วน ทุกข์ที่เราต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าประคับประคองบทบาทของเรา ว่าป่านี้นะคนเราเนี่ยเราดูนะ ร่างกายถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรมแล้วก็มีการ เจ็บป่วยกันแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปก็ดีเนี่ย ร่างกายเนี่ยเป็นความจริงอยู่แล้วเพราะมันต้องเกิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องล่มสลายดับไป ใช่ไหมแต่จิตใจของเราเนี่ยไม่เห็นแก่เลยไม่เคยแก่สักที นะมีแต่กำลังใจที่เปลี่ยนนะแต่ไม่แก่ใช่ไหมฮะ มันเปลี่ยนต้องถูกฝึกฝนนะจึงได้เปลี่ยนนะฮะ ไอ้แรงสะดุ้งสะเทือนของคนเนี่ยมันหมายถึงการยึดนั่นเอง ทำให้อ่อนแอไม่แข็งแรงนะฮะ แล้วก็ ทำอย่างไรจะให้โทษตัวเองได้เป็นหลักไม่โทษสิ่งผู้อื่นนะฮะสำคัญมากเลย เพราะผู้พูดเองจะโทษตัวเองเสมอนะว่าเราเนี่ย เป็นผู้ที่เขาเรียก เป็นผู้ที่ทำให้เหตุของผู้อื่นเขาไม่สบายใจใช่ไหม นะเพราะอะไรเราคิดไปด้านหนึ่งเขาคิดด้านหนึ่งใช่ไหม เราบอกนะขอโทษแกบอกด่ากูทำไมมันมันเรื่องที่แปลกครับ คำพูดดีๆก็บอกว่าไม่ดีอะไรเงี้ยก็มีนะ เราก็บอกเออเหรอมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอแต่มีจริงครับมีจริงเพราะว่า เรื่องราวเหล่านี้บางทีฝ่ายหนึ่งก็มีความเห็นอย่างหนึ่งพูดก็อย่างหนึ่งการแปลก็แปลไปฝ่ายหนึ่งก็มีมากมาย ที่เราได้เห็นเนี่ยเพราะ ผู้พูดบอกว่าเป็นเรื่องกรรม ชะตากรรม แต่ถ้าเราฝึกปฏิบัติใน พระธรรมเนี่ยแล้ว ก็จะทำให้เราถ่ายถอนได้นะไม่กระเทือนไม่เศร้าหมอง ดูก็ได้จะดูเฉยๆ ได้ยินก็ได้ยินเฉยๆฮะ ใช่ไหมฮะ ได้สัมผัสก็สัมผัสเฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องยึดมั่นถือมั่นนะฮะ นั่นก็ วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้พูดกล่าวให้ลูกหลานเราเองนะครับก็ได้มีโอกาสได้หยิบประวัติศาสตร์ของปู่ย่าตายาย นะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้พูดให้กำลังใจลูกหลานกันว่า ขอให้เรานั้นตั้งมั่นในความดีนะครับตั้งมั่นในศีลธรรมนะฮะ ศีลห้าประกอบไปด้วยการระลึกระวังนะไม่ใช่ท่องบนอย่างเดียวนะครับ ก็ขอให้เราชาวพุทธบริษัทเนี่ยประพฤติปฏิบัติตนกัน นะอ่อนน้อมถ่อมตนกันระวังเนื้อระวังตัวเองนะ ไม่ประมาทในชีวิต นะออกกำลังกายให้อาหารนะฮะ แล้วก็มีการสวดมนต์ไหว้พระกันนะรักษาศีลกันนะขอ ขอให้กำลังใจนะครับนะวันนี้ ช่วงบ่ายๆก็วันโกนก็เลยได้ มีโอกาสน้อมนำ สาระเรื่องราวของเอ่อสังคมเล็กๆน้อยๆชาวบ้านเรือนธรรมนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ